วันนี้นะครับพี่ชายนะครับมาจัดชุดถังอลูมิเนียมแล้วก็ปั๊มสองสูบครับ แล้วก็ส่วนแตรนี่นะครับ ซื้อไปก็ประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะครับนะของแมนแตรลมเนาะนะครับ ก็คือวันเนี้ย ง่ายๆคือมาอัพนะครับ มาอัพขึ้นตอนแรกติดถัง สิบสอง ลิตรปั๊มหนึ่งสูบครับ ติดเองเนาะเออเขาบอกว่าเห็นร้านติดแล้วอยากได้ฝีมือของทางร้านมากกว่านะครับ ก็เลยมาจัดที่ร้านดีกว่านะครับ แล้วก็ถือโอกาสนะครับนะ มาธุระด้วย แล้วก็อัพเป็น ชุดถังอลูมิเนียมเลย แล้วก็ปั๊มสองสูบเลยนะครับอ่าถังถัง สิบสอง ลิตรก็เก็บไว้นะครับ ไปใส่อีกคันที่บ้านนะครับนะ ปั๊มหนึ่งสูบเนาะโอ้โหบอกว่า นะครับ ของนี่ไม่มีปัญหานะครับ ก็เลยจัดชุดใหญ่เลยฮะ <laughs> ถังอลูมิเนียมครับผม เราก็ยึดให้นะครับนะ อย่างดีครับผมนะ ในเรื่องของความแข็งแรง นะเนี่ยฮะ แข็งแรงทนทานไม่ต้องกลัวครับนะทั้งตัวฐานปั๊มเองนะครับ ฐานถังเองแล้วก็ ฐานของแตรนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ข้างล่างเป็นรถตู้คอมมูเตอร์นะครับอ่าดูครับ อ่านี่ฮะ ข้างถังอลูมิเนียมของเรานะครับ ก็จะมีตัวตัดลมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี safety valve นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรูลมออกรูเดียวครับ แล้วก็แยกไปที่แตหนึ่งแล้วก็ไปที่ copper ข้างหน้าอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ copper ด้วยเนาะนะครับ ส่วนตัวเปิดลมนะครับ ถ้ามาหาแมนแตรลมก็จะได้แบบนี้เนาะอ่า อ่าเปิดง่ายๆนะครับ เปิดลมแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้คือตัวดักน้ำครับ ถ้าน้ำมีในกระบอกเราสามารถ อ่าเปิดได้นะครับ กดได้นะครับ แต่ถ้ากดอย่างเงี้ยมันจะช้าหน่อย ต้องต้องกดตอนที่ปั๊มทำงานจะเร็วฟืดเลยนะครับ เขาถูกดักด้วยตัวกันลมย้อนกลับครับ ก่อนที่จะเข้าถังเนี่ยนะครับ เราดักตัวลมย้อนกลับนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ อ่าลมนะครับ ออกมาถูกดักด้วยตัวนี้ก่อนนะครับนะ ตัวดักน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เข้า อ่าเข้าถังนะครับ โดยโดยที่มีตัวกันลมย้อนกลับนะครับนะอยู่ตรงนี้นะอ่า อ่าโอเค ดูฐานปั๊มลมของเราครับนะฐานปั๊มลมของเรา นี่นะฮะ สร้างอย่างกับ Transformer เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็มีตัว ยางกันสั่นนะครับสี่จุดเนาะเป็นปั๊มสองสูบครับ ปั๊มตัวท็อปที่สุดนะครับของร้านแมนแตรลมนะครับ ปั่นแรงที่สุดครับ เข้าถังตัวนี้นะครับ เข้าถัง ยี่สิบ ลิตรอลูมิเนียมนี้ก็แค่ สาม นาทีเท่านั้นแหละนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ แต่เป็นแตโมนะครับ แตโมหนึ่งโซลินอยนะครับ ซึ่งก็อายุงะอายุก็เป็นปีแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้นะครับก็มาทำฐานใหม่นะครับนะ แล้วก็บิ้วแตให้ใหม่นะครับ ก็จะได้รูปแบบ นี้นะครับนะบิวแตรให้ใหม่ไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือเปลี่ยนแผ่นให้ใหม่นะ เปลี่ยนแผ่นข้างในให้ใหม่เป็นแผ่นโมเนาะ เป็นตอนแรกก็โมนั่นแหละอันนี้เป็นแผ่นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว <laughs> นะครับนะลั่นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็โซลินอยก็ยังใช้งานปกตินะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเหมือนเดิมครับ อืม แล้วก็ดูการเก็บสายไฟนะครับ ของร้านแมนแตรลมเนาะ เก็บสายไฟ เก็บสายลมนะครับ เราเก็บให้อย่างดีแน่นอนครับ อ่า ให้ดูครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู copper ข้างหน้านะครับ ว่า copper แบบไหนเนาะ อ่าสำหรับชุด copper นะครับ เราก็ทำให้แบบนี้ครับ สายลมเราให้แบบอ่าแข็งพิเศษครับผมนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ในเรื่องของการรั่วการแตกนะครับ นี่ครับ แรงดันเห็นไหมหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ พี เอส ไอ นะครับนะ เดี๋ยวทีนี้เรามาฟังเสียงแตรกันดีกว่าครับอันนี้รถคันนี้มาไกลนะครับนะ มาจากเกาะสมุยนะครับ พอดีมาทำธุระด้วยก็ถือโอกาสนะครับ ติดแตรกับแมนแตรลมเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงแตรกันครับ วันนี้มีกล่องสามช่าด้วยนะครับ เดี๋ยวกดสเต็ปกล่องสามช่าให้ฟังด้วยนะโอเคอีกอันนึงนะครับตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วครับนะเมื่อกี้กดไปนี่ลมเหลือเท่าไหร่นะครับนะโอ้ลมต่ำอยู่นะครับ จากหนึ่งร้อยยี่สิบไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะอ่านะครับ อันนี้คือรีเลย์ควบคุมนะครับ ควบคุมชุดแตรเนาะชุดแตรชุดปั๊มควบคุมทั้งหมดนะครับ ด้วยสวิตช์ตัวเดียวนะอ่าเมื่อกี้แรงดันหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะมาฟังเสียงปั๊มครับ เสียงปั๊มก็เสียงประมาณนี้เลยครับนะเมื่อกี้กดไปน่าจะเหลือแค่ร้อยเดียวเนาะเออนะครับ อันนี้คือเสียงปั๊มครับ ส่วนนี้เห็นไหมตัวดักน้ำที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ เวลาเราจะปล่อยน้ำเนาะ เวลามีน้ำในถังนี่นะครับ เราสามารถปล่อยอย่างนี้ได้เลย กดนะครับ กดเลย เนี่ย เนี่ย เราจะปล่อยยังไงก็ได้นะครับนะเวลาปั๊มทำงานก็จะปล่อยง่ายหน่อยนะครับ มันเพราะว่ามันมีแรงมีลมอยู่ในถังเนาะ อ่านะครับ อ่าโอเค น้ำก็จะค่อยๆหยดมาอย่างนี้เนี่ยนะครับนะ เสียงแก๊กๆอันนี้คือเป็นเสียงกันย้อนนะเออเสียงกันย้อนนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ สนใจงานแบบนี้เนาะเอองานสวยๆแบบนี้นะครับ งานเนียนๆแบบนี้ก็ติดต่อมาหาที่แมนแตรลมครับได้ทุกช่องทางนะครับนะอ่ายินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะครับนะ ก็มาหาผมก็พิมพ์แผนที่ว่าแมนแตรลมเนาะอ่าตัดแล้วนะครับนะ คุยกันแป๊บเดียวตัดแล้วนะครับฮะพิมพ์แผนที่ว่าแมนแตรลมนะครับ แล้วก็ กด
อ่างั้นก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ Google Map ก็ได้ครับร้านแมนแต่
แชทกับผมได้เลยนะครับนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ชายนะครับ มาจากเกาะสมุยครับนะโอ้จองคิวกันข้ามอาทิตย์นะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ กว่าจะได้เจอกันนะเออโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ